มาตอบคำถามนะครับให้กับทุกท่านนะครับ ผมได้ โพสต์ไว้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเดินดี ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียวฉะนั้นเมื่อดาวมันเดินดีแบบนี้ชะตาก็มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จได้ง่าย นะครับก็มีคอมเมนต์มาอย่างมากมายทีเดียวเมื่อกี้ในขณะที่ผม เล่นฟิตเนสอยู่ก็มาเลื่อนๆอ่านดูนะครับท่านเนี้ยเขา เม้นมาว่าคิดว่าดีครับได้งานใหม่ตั้งแต่ยังไม่ตกงานเลย ขึ้นตำแหน่งขึ้นเงิน 40% คิดอยู่ว่าจะไปเลยดีหรือรอต้นปีดี อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้คือคำถามมันอย่างเงี้ยผมชอบไอ้คำตอบอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่า ดาวเนี่ยมันมี timing มีจังหวะของมันที่ต่างกันนะครับรอบวงโคจรของดาวก็ต่างกัน ดาวบางดวงรอบวงโคจรนานๆอย่างเช่นดาวพฤหัสบ้าง ดาวราหูดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ยครับดาวเกตก็ รอบวงโคจร น้อยลงมาอีกหน่อยนึงนะครับหรืออย่างพวกดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธมันก็มีรอบวงโคจรของมัน ไอ้ที่ผมอ่านว่าชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ดวงดีทั้งงานทั้งเงินเนี่ยผมอ่านรอบวงโคจรของดาวในช่วงนี้เลย ฉะนั้นนะครับกับท่านที่นะครับบอกว่าได้งานใหม่ตั้งแต่ยังไม่ตกงานเลยขึ้นตำแหน่งขึ้นเงินเดือน 40% โอ้โหดีใจด้วยนะครับแล้วก็คิดอยู่ว่าจะไปเลยหรือรอต้นปีดีผมสรุปอย่างนี้ผมแนะนำว่า ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในช่วงจังหวะที่ดาวมันดีนั่นก็หมายถึงช่วงนี้ฉะนั้นถ้าเกิดไปช่วงต้นปีดาวมันก็ขยับไปอีก นะครับซึ่งก็ต้องไปอ่านดาวในช่วงจังหวะตรงนั้นอาจจะไม่ดีเท่าช่วงนี้ก็ได้ นะครับฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงเนี้ยที่ดาวมันโคจรดีหลายดวงอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ นะครับที่ทับลัคนาเป็นมหาอุดเป็นเกษตราธิบดี ดาวอาทิตย์ก็ทับลัคอีกเป็นองค์เกณฑ์นราเกณฑ์ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินได้เกษตราธิบดีอีก แค่3ดวงนี้ก็เหลือๆแล้วนี่ยังไม่นับนะครับดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนสุภะตรีโกณร่วมธาตุดินอีกโอ้โห ดาวเกตก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีอีกฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจอะไรอยากจะให้เป็นในช่วงจังหวะตรงนี้เลยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วเราเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากการโคจร ในดาวในช่วงจังหวะตรงนี้ มากเป็นพิเศษทีเดียว นะครับจึงถือโอกาสมาตอบให้กับคอมเมนต์นี้ นะครับแล้วก็คอมเมนต์อื่นๆที่ คอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายก็ขอให้รู้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสลักสำคัญก็ควรจะเป็นในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวมันเดินค่อนข้างที่จะดี ต้องบอกว่าดีเลยแหละนะครับไม่นับไอ้ดาวราหูที่เล็งลัคนาจะจุกจิกเรื่องความรักเรื่องคู่ครองอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องสิ่งที่จะได้มาแล้วนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆทีเดียว นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันเลยคือในช่วงจังหวะที่ดาวมันทับลัคนาอยู่ทั้งอาทิตย์และพุธเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะ มันมักจะทำให้เราเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรที่มันจู่ๆมันแวบเข้ามาแล้วก็ ทำให้เราได้ตัดสินใจอะไรต่างๆบางทีมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ อยู่บนบรรทัดฐานของเซนส์ของตัวเราเองก็ได้ด้วย นะครับนี่แหละครับคือ นะครับคำตอบที่ผมอยากจะบอกกับคอมเมนต์นี้และชาวลัคนาราศีกันทุกท่านฉะนั้นตัดสินใจเลยในช่วงจังหวะที่ดาวยังเดินดีอยู่นะครับวันนี้ผมไปออกกำลังนะครับช่วงสายๆแล้วก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ นะครับอากาศก็ไม่ร้อนมากสงสัยคิดว่าน่าจะเข้าใกล้หน้าหนาวแล้ว นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้อีกเรื่อยๆนะสวัสดีครับ